ไป แล้วใส่ให้สุดระบายเป็นวายละเอียดแค่แตกเต็มจอคูณแปดมาเฮ้ยหกร้อย แย่ เปิดแรกก็เข้าเต็มจอเลยเหรอเอาตึงเลยไงฮัลโหลไมดัส เฮ้ย มาดิเพื่อน เดี๋ยวดูจังหวะนี้ องค์หญิงแตกต่อเออผู้หญิงแตกต่อเย็ดแค่คูณสิบสามไปดิสี่สิบห้าบาทเพื่อนเลย โอ้โหแปดร้อยแล้วนะเปิดแรกนะอันนี้เปิดแรกนะ ดู ดู
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
ก็กราบสวัสดีคุณดูทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้นะก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของ Midas Fortune แล้วนะครับผมนั้นเมื่อนั้นอยู่ในค่าย พี จี นะครับนะสำหรับ Midas ตัวนี้นะฮะ Midas ก็จะมีหลายภาคหลายเกมหลายค่ายกันเลยนะครับนะสำหรับ Midas เนี่ยเออ แต่ Midas ที่ผมชอบนะครับส่วนตัวเลยคือค่าย Pragmatic Play หรือค่าย พี พี นั่นเองนะครับ มารู้สึกว่าแบบอืมโบนัสมันโหดดีนะฮะเออเวลา free spin ทีอ่ะโคตรโหดเลยเย็ดเค มา ทุนสามร้อยวันนี้เป็นสิบบาทไปเลยนะครับผม ไป แล้วใส่ให้สุดระบายเป็นวายละเอียดแค่แตกเต็มจอคูณแปดมาเฮ้ยหกร้อย แย่ เปิดแรกก็เข้าเต็มจอเลยเหรอเอาตึงเลยไงฮัลโหลไมดัส เฮ้ย มาดิเพื่อน เดี๋ยวดูจังหวะนี้ องค์หญิงแตกต่อเออผู้หญิงแตกต่อเย็ดแค่คูณสิบสามไปดิสี่สิบห้าบาทเพื่อนเลย โอ้โหแปดร้อยแล้วนะเปิดแรกนะอันนี้เปิดแรกนะ ดู ดู ดูก็ทำ แปดร้อยสิบแปดบาท ไป ลุยต่อเลยเพื่อน มา สวย จังนับจังนับ เอ้ย เฮ้ยสวย เชียร์ที่สวยกว่า ช่าเข้าฟรีเกมเฉยมาเข้าโคตรไว นะ เออแล้วมาเป็นวายอ่าอย่างนี้ยังไงยังไงยังไงล่ะคนดูยังไงอะคูณสี่แล้วเยแค่ มาแล้วบวกสี่หมุนฟรีนะครับผมนั้นเพื่อนจ๋า scatter สองตัวคือบวกหมุนฟรีสี่รอบนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นวายแล้วครับผมนะ เบิ่ม รู้ไหม แปดสิบแปดบาทมา แล้วมาต่อเอ้ยคูณสิบเอ็ดเบิ่มสองร้อยยี่สิบบาท มีอีกหรือเปล่า เฮ้ยมาดิ โคตรสุด เชี่ยบวกอีกสี่ free spin อีกต่างหากนะครับผมนั้นเพื่อนจ๋า ทั้งแตกทั้งฟรีทั้งฟรีในฟรีทั้งโอ้โหเกินไปหรือเปล่า มา ทุนสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนะวันนี้มาฮะดูสิว่าเราจะขยับกำไรไปที่เท่าไหร่เอ้ยโอ้โหคิวเต็มจอเลยแม่งไม่แตกลายไม่เข้าลายไม่ตรง อือเกือบเลยนะคุณดู เอไปเนี่ยเต็มจอของแท้ บึ้มคูณสิบเก้า เช่หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทเหลือไม่เต็มจออีกรอบหนึ่ง บึ้มคูณยี่สิบห้ายันเย่พันแปด สวย โอ้โห โคตรสุด นั่นแหละ เออ เชี่ย เบ็ดสิบบาทก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยมา ไปครับผม หกเปิดสุดท้าย อ่ามามาดีอยู่มาดีอยู่ เอ้ย เย็ดแค่เย็ดแค่ เฮ้ย เอ้า อะไรกันเนี่ย เฮ้ย มา แสดงว่ามันหมดแล้วล่ะนะมันหมดฤทธิ์แล้วล่ะเพื่อน อืมไม่ต้องบอกก็รู้ ถ้าแตกแค่นี้แล้วก็ อืม สามห้าห้าหก อ่ะโอเควันนี้นะมาสำหรับทุนสามร้อยกำไรเราก็ได้ครับโอ้โหเย็ดเคสี่พันฟ้า โอ้โหใครที่สนใจก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะจ๊ะโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ